สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่แท็กแมน Channel วันนี้เป็นการพบกันระหว่างบรอนสโตแมนปะทะเซดริกอเล็กซานเดอร์นะครับผม ในศึกรอบรอนสโตแมนครับตัวใหญ่กว่าเซดริกอเล็กซานเดอร์เยอะนะครับ อีกคนไซส์ใหญ่ครับ อีกอีกคนไซส์เล็กเลย เล็กเกือบเกือบกลางครับ แต่คนไม่เกือบกลางครับใหญ่ไปเลยครับ เอาละผม มาแล้วครับ เปิดตัวมาแล้ว ชายผู้แข็งผู้แข็งแกร่งครับ เดินมาแล้วครับ
The following contest is
ชายผู้แข็งแกร่ง
one fall, making
ว้าตะโกนครับ
weighing in at three hundred eighty-five pounds,
บรอนสโตแมนครับผม แมตช์นี้ใครเชียร์สโตแมนกดหนึ่งนะเชียร์เซดริกอเล็กซานเดอร์กดสองขอสโตแมนออกมาก่อนเป็นหมายเลขหนึ่งดีกว่า <laughs> ผมเชียร์สโตแมนนะ
Strong as an absolute force of
ขอรับชมฝากกดขอขอขอเก็บค่าตั๋วนะครับ เก็บค่าตั๋วฝากกดไลค์กด subscribe ครับ
You start to feel like there's nothing Braun Strowman
<laughs> กดไลค์นะครับผม กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆอยากดูคู่ไหนบอกมาได้นะครับ ถ้าจัดได้จะจัดให้ชมนะครับ
The monster
เพื่อคนไหนชอบมวยปล้ำชวนมาติดตามได้นะครับผม จะจะทำคลิปให้ชมต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเปิดตัวเสร็จแล้วต่อไปครับเซดริกอเล็กซานเดอร์ โฟโดลิขสิทธิ์เพลงเหลือเกินครับ เข็มขัดแชมป์น่าจะเป็นแชมป์จากค่าย เอ็น เอ็กซ์ ที นะครับผม
W W E's Cruiserweight Division.
นำไปปั๊มค่าย เอ็น เอ็กซ์ ที
From Charlotte, North Carolina,
อ๋อ ไม่ใช่ครับ รุ่น cruiserweight ตรงผมนักมวยปล้ำรุ่นไซส์เล็กนะครับผม
Champion
เซดริกอเล็กซานเดอร์ครับผม นักมวยปล้ำครับแชมป์แชมป์รุ่นเล็กนะครับ รุ่นรุ่นตัวเล็ก โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ รุ่น cruiserweight ครับ
Hydraulics in his legs and dynamite in his fists.
ตัวเล็กๆเลย ครับ
Cedric Alexander
เรียกได้ว่าเป็นนักมวยปล้ำที่เก่งที่สุดจากรุ่น cruiserweight เลยก็ว่าได้แล้วเนี่ย แชมเปี้ยนจาก cruiserweight
your dreams and never saying
มาเจอกับ
Cedric has a
จอมแข็งแกร่งครับ จะไหวหรือเปล่าครับแชมป์แชมป์จากคนตัวเล็ก
Dropped twenty pounds just to be part of the Cruiserweight Classic, and he hasn't looked back since.
อ่าเปิดตัวเสร็จแล้วทั้งสองฝั่ง บรอนพร้อมครับฟิตพร้อมมาย่ำแล้วเซดริกอเล็กซานเดอร์บอกก็มาดิเพ่กรรมการบอกตีกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง จับเสียบเข้าล็อกครับบรอนสโตแมนใส่เป็น suplex ครับโยนทิ้งนะครับผม
And an insatiable
กระทืบหลบได้ครับ ต่อยไปที่ท้อง
If you haven't hit record yet, now might be a good time to do that.
จับใส่เป็น sidewalk slam ครับ
These guys are gonna have a match you'll wanna watch over and over again.
โอเซดริกอเล็ก ซานเดอร์ตัวเล็กกว่าครับ แต่โดน เป็นชุดเลยครับ
Hey, Corey,
ยังใช้ ความเร็วเล่นงานบรอนสโตแมนไม่ได้ครับบรอนสโตแมนจับมา
when's the last time you checked your lumbar? I don't know what you're trying to get at, Saxton.
เอามาพิงกับเชือกครับ
I don't consent to a lumbar check from Cedric Alexander.
เหวี่ยงครับ เด้งเชือก
I've got my own chiropractor.
ยกเสยไปเลยครับ
Thank you very much.
อย่าคงใช้ความเร็วเล่นงานไม่ได้ครับบวกตรงๆแบบนี้จะแย่นะครับเพราะว่าตัวเล็กกว่ามาก กระทืบครับ นักมวยปล้ำรุ่นเล็กครับแต่เป็นแชมป์จากรุ่นเล็กเลย
Just breaking down the opponent.
โอ้ side back
He's starting to show signs of fatigue.
จับ ใส่เป็น backbreaker ไปได้
Looks like he may have shoulders up and kicking out is Cedric Alexander.
จับกดกรรมการ นับหนึ่งครับได้หนึ่งเขาดี spring throw เข้าไปแล้วจะได้สวนไหมโอ้ยังไม่ได้เขาวิ่งสวนกันโดน
Too soon. Oh, clothesline.
clothesline ไปโอ้โห
What a stomp.
กำกำลังจะ วิ่งไปจัดการอยู่เลยครับ โดน clothesline สวนจับยกทิ้งบรอนสโตร์แมนยังไม่โดนอะไรครับผมยังยังไม่เจ็บตัวเลย
Beautiful technique.
โอ้โดนอยู่ฝ่ายเดียวครับเซดริกอเล็กซานเดอร์จะไหวไหมครับ ตอนนี้ก็เริ่มเอาใจช่วยเซดริกอเล็กซานเดอร์นิดๆเลยนะครับ ตัวเล็กด้วยอ่าครับตอนนี้ สวนกลับแล้ว ตัวกลับมาเตะเอาบรอนสโตร์แมนจับขาได้ บิดบ้างครับผมโอ้โห
He gets him with a reversal.
ผมยังโดนเล่นงานอยู่ครับ
He's looking a little weary here.
เซดริกอเล็กซานเดอร์
He'll need to find a way to turn things around here.
เชียร์ บอลนะครับแต่ แต่แต่เริ่ม เห็นใจเซดริกอเล็กซานเดอร์แล้ว
Oh, man, his chances are dwindling quickly. He's just taken on so much punishment.
โอ้คนตัวเล็ก โดนโดนรังแกเป็นชุดโอ้โห
Oh, yeah, he's clearly not on the right side of this match right now, which is a little surprising to me.
เหวี่ยงเหวี่ยง กระเด็นเลยครับจับ โยน กระทืบไปครับ โอ้จับโดนเตะกลับครับผมจะสวนได้ไหมโอ้ โดนเตะเหมือนกันครับ
Attack to the midsection. He's always had the ability to take it up a notch.
ยังไม่ได้ครับ โอ้บรอนส โตร์แมนเล่นงานเป็นชุดเลยครับจับยก ทิ้งเลยครับผม
Strowman slamming into the mat.
โอ้จะไหวไหมครับเซ ดริกอเล็กซานเดอร์จับกด
Now that's what I call making a statement.
กรรมการนับครับหนึ่ง
He goes for the cover.
สองยัง
It's gonna take more than that to keep him down.
ได้สองครับยังทนได้อยู่
Wow, what a display of heart and determination.
โอ้บรอนสโตร์แมนเพิ่ง โดนไปทีเดียวเองครับ
Look at Braun Strowman stalking him.
อ่าเราใส่ท่าไม่ตายแล้ว โถจะจบเลยหรือเปล่าครับ
And here's the monster among men, Corey.
จับ ยก
Look at the power.
จับยกเอาตรงไหนดี power slam ครับตรงนี้เหรอ ครับ
Hellacious power slam.
ใส่ power slam ไป แล้ว
That's how you put in a pin attempt.
นับ จับกดกรรมการนับหนึ่งสอง สามโอ้โห
What a way to win a singles match.
โอ้โหคนละชั้นจริงๆครับคนละชั้นกันเลยนี่นี่เป็นแชมป์จากรุ่นตัว
That match deserves another look, folks.
เล็กเลยนะครับผม บอลขยี้จะไม่เหลือซากนะครับ โอ้โห ขยี้ซะเหมือนเหมือนเหมือนเด็กมาตีกับผู้ใหญ่ครับเหมือนผู้ใหญ่รังแกเด็ก นี่ครับแล้วจังหวะนี้จับทิ้งลงไปครับ จับกด จังหวะนี้ก็เกือบจะไม่ไหวอยู่แล้วครับเซดริกอเล็กซานเดอร์กรรมการนับถึงสองนะครับ
He's getting after it here.
สองเกือบกลางๆ
Still can't believe I get paid to watch this amazing action.
แล้วจังหวะ นี้ครับใส่ถ้าไม่ตายแล้ว power slam แล้วจับกดครับกรรมการนับ หนึ่ง สอง สามไปเลยครับผม ง่ายๆครับ ผู้ชนะได้แก่บรอนสโตร์แมนครับโอ้สุด ยอดมาก
A big singles victory here tonight. You know, it didn't happen often, but I can attest being pinned is humiliating.
ขอให้สนุกใน การรับชมนะครับแต่คงจะ ไม่สนุกเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมเนื่องจาก
What a match that was, ladies and gentlemen.
<laughs> แมตช์จบเร็วมาก
Thanks for joining us.
และไม่มีความ สูสีแล้ว อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะครับ